กราบสวัสดีนะครับพบกับผม MB26TH อีกเช่นเคยนะจ๊ะฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้มีภารกิจตามล่าเอ่อกระเป๋าkitkat นะครับน้องสาวผมมันทักมาอยากได้ อยู่มันแถวบ้านไม่มีนะครับเออก็เลย ทักมาหาผมว่าเซเว่นแถวบ้านพี่อ่ะมีบ้างไหมถ้ามีอ่ะให้ลูกหนึ่งจะเอาสีน้ำเงินแดงด้วยนะแต่ไม่รู้จะเจอสีอะไร เอาง่ายๆจะเจอหรือเปล่าแค่นั้นเอง เราก็ไป กันเลยเซเว่นแรก เดี๋ยวเราจะไปกันตรงที่หน้าโรงแรมก่อนเราค่อยเรียงไปเรื่อยๆ ไปหน้าโรงแรมกันก่อนเลย ช่วงนี้กำลังฮิตกันใน TikTok นะครับเด็กวัยรุ่นก็ ทยอยกันไปซื้อนะฮะ เซเว่นนี้มาดูแล้วเมื่อตอนสายมันไม่มีนะครับเขาบอกว่ามันหมดนะ เออ เราก็ไปดูหน้าโรงแรมก่อนแล้วค่อยมาตรงนี้ ไปดูตรงร้านแต้ก่อนแล้วก็มาตรงนี้ ไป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  รถเยอะเหมือนกันแน่ๆตอนเย็นน่ะ <laughs> ก่อนที่มันจะฮิตนะผมไปไปเคยเจอแล้วนะว่ามันมีอยู่สองสามกล่องอ่ะไอ้ร้านเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ตรงหน้าป้อมตำรวจนะเนาะ แล้วพอมันฮิตปุ๊บ พอไปถามหมดแล้ว <laughs> มันคงไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวมาดูเซเว่นนี้กันก่อน โอ้โหเฮียที่จอดไม่มีเลยว่ะ โอ้โห รถปิกอัพมันขวางอ่ะ เรามาดูกันก่อนเอ้ยโอ้หน้าเซเว่นมันไปเปิดตรงนู้นนี่หว่า เปลี่ยนแถบแล้วเนี่ย ไป เราก็ไปดูกันดีกว่าว่ามันมีหรือเปล่า ขอตัวไปดูข้างในก่อนนะครับ เราเข้าไปแล้วนะครับว่าพนักงานถะบอกว่ามีคนมาหากันทั้งวันเลยไม่มีครับ เราก็ไปที่อื่นกัน ต่อ ไปกันต่อไปกันต่อ เราจะไม่ท้อแค่นี้ แล้วก็เราก็ไปดูหน้าเอ่อปตทนะ มันเป็นเซเว่นเล็กอะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าถ้ามีก็โชคช่วย ไป let's go ไม่มีการรอช้าไปกันเลย
จะมีไหมเอ่ยจะมีไหมเอ่ย เพื่อนๆคิดว่าไงครับเซเว่นที่ปั๊มคิดว่าจะมีไหมแต่ผมไปดูเคยดูผ่านๆใน TikTok นะว่าเซเว่นปั๊ม
ถ้ามีเสียงลมเข้าก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ นี่มันจะมีตรงนี้ด้วยนี่ ตรงโค้ง โค้งโรงเรียนสตรีนะครับ มันจะมีอีกเซเว่นหนึ่ง เราไปดูตรงปั๊มกันก่อน แล้วค่อยยูเทิร์นกลับ จะเจอไหมวันนี้จะเจอไหม <laughs> น้องสาวมันบอกช้าไปอย่างว่ามันเพิ่งจะมาฮิตนะเนาะ เออ ปั๊มปตท ปั๊มปตท ว้าวซีเจมีขายไหม <laughs> ตามห้างก็ไม่มีนะเขาบอกว่าเข้าร่วมแค่เฉพาะเซเว่นนะเออ แล้วผมจะหาเจอไหมเนี่ย เก้าห้าจะสี่สิบแล้ว เราก็ถามพนักงานเซเว่นเลยทีเดียวจะได้รู้ไปเลยจะได้ไม่ต้องเข้าแมป
มีกระเป๋าkitkat ขายไหมครับ หมดแล้วใช่ไหมอ๋อขอบคุณครับ
อ่าถามแล้วเมื่อกี้ หมด มีแต่หมด เอ้ยยังมียังมีสิทธิ์นะเนี่ยถือว่ายังมีสิทธิ์ แสดงว่าเด็กวัยรุ่นมัน <laughs> ไล่ขายกัน เอ้ยไล่ไล่ซื้อไม่ใช่ไล่ขายบ้าบอ ไป เดี๋ยวเราก็ไปตรงเมื่อกี้ตรงช่วงโค้ง จะมีหรือไม่ ดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่มีดูท่าแล้ว <laughs> มันหายากหาเย็นนะเออ เดี๋ยวไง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  ปึ๊บ ถามพนักงานเซเว่นข้างหน้าเลย
ขอสอบถามหน่อยนะ กระเป๋าkitkat หาย ขอบคุณครับ
โอ้ย อันนี้ เซเว่นที่สามแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีขายนะจ๊ะ โอเค ไป เราไปต่อ ฮึบ ปึ๊บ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 ไอ้ แซด เอ็กซ์ หก เมื่อกี้นี่หว่า แมป ไอ้ แซด เอ็กซ์ หก แหม อย่างหล่อตอนแรกจะออกเหมือนกันนะเนี่ย แซด เอ็กซ์ หก เนี่ย หล่อจัด หล่อทำไมมันหล่องี้วะเนี่ย เดี๋ยว
อ๋อครับ โอ้ยไม่มีเยอะ
ไม่มีอีกแล้วทุกคน โอ้ยตายเถอะ เป็นเซเว่นที่สี่นะครับแล้วก็ หน้าตรงโค้งจะมีหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ ขอโทษนะครับ ฮึบไอ้อะ ไป เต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  คนมันไล่ดูกันอยู่แล้วล่ะมันก็คงจะ ยากที่จะมี มีหรือเปล่า จะมีหรือเปล่า เรามาดูกัน แป๊บนึงนะครับ
ขอสอบถามนะครับมีกระเป๋าkitkat ขายไหม ครับขอบคุณครับ
ไม่มีอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้สงสัยจะเฟลว่ะ หน้าอปวจะมีหรือเปล่าไปที่สุดท้ายถ้าไม่มีแล้วก็ หมดครับอด น้องสาว อดนะจ๊ะดูสภาพแล้ว ต่อไปเซเว่นสุดท้ายแล้ว เราเลยอีกเซเว่นหนึ่งเพื่อตามหากระเป๋าkitkat ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เราก็มาถึงเซเว่นนี้แล้วนะครับหน้าอปวไปถาม พนักงานเซเว่นมาแล้วนะครับว่า ไม่มีนะจ๊ะ ต้องขอโทษน้องสาวด้วยจ้ะ ไม่มีนะน้อง